OTOPขายดีSME ขายรวยครับวันนี้ก็มีช่องทางนะครับที่คุณสามารถก็ไปอ่านเรื่องราวของนักธุรกิจที่มาออกรายการได้อีก2ช่องทางนะครับก็คือนิตยสารชุมทางอาชีพนะครับเล่มนี้นะครับก็จะเปลี่ยนปกไปตามแต่ละเดือนนะครับมีจำหน่ายที่เซเว่นแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือ SME สร้างอาชีพตั้งต้นต่อยอดยั่งยืนวันนี้มีนะครับสื่อต่างๆหลายท่านเนี่ยนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของธุรกิจ SME นะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าหากวันนี้ธุรกิจของเรานะครับเข้มแข็งเนี่ยนะครับประเทศเราก็จะพัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเชิญคุณกิ๊กซี่นำข้อคิดมาฝากครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เรามาดูข้อคิดที่มีประโยชน์และสามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ
ครับ
เมื่อจะไปข้างหน้าอย่าหวั่นกับกองขี้หมาอันน้อยนิดค่ะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
คือผมว่ามันเป็นวิธีการคิดที่ดูง่ายนะแล้วก็เข้าใจได้เลยเห็นภาพนะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวครับ
ชื่ออุทัยวรรณคิมประสูตรค่ะ
ครับผมวันนี้มาพร้อมกับธุรกิจอะไรครับ
เป็นธุรกิจสปาความงามค่ะเป็นแต่เป็นโรงเรียนสอนสปาความงามมืออาชีพจากปารีสฟรานซ์ค่ะฝรั่งเศส
ในประเทศไทยของเราตอนนี้นะครับเรื่องของสปาเรื่องของธุรกิจความงามเนี่ยนะครับกำลังบูมอย่างมากนะครับให้ความสนใจมากแล้วก็ไปไหนต่อไหนก็มีแต่คนเปิดสปาเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยมีผู้ที่นำความรู้จากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับนำมาต่อยอดให้กับธุรกิจประเภทนี้เปิดเป็นสถาบันสอนสปาความงามอย่างมืออาชีพโดยนำหลักสูตรจากปารีสและฝรั่งเศสเลย
ใช่ค่ะ
คุณไปได้วิชานี้มาจากไหน
คือจริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยค่ะที่เป็นครูค่ะคุณครูคือเขาเป็นคุณครูสอนอยู่ที่ปารีสอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สอนมา7-8ปีแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วทีนี้เราก็เลยคิดกันว่าเราน่าจะทำอะไรที่เมืองไทยกันก็เลยฟอร์มทีมกันว่าโอเคเราลองมาจัดเวิร์กช็อปกันที่เมืองไทยเผื่อว่า
อืม ครับ
ลองดู feedback แล้วต่อไปเราอาจจะได้มาเปิดโรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเสียงตอบรับดีไหม
ดีค่ะดีมากเลยก็คือจะมีจากสถาบัน หมายถึงจะมีสปา
ครับ
ดังๆต่างๆก็คืออยากให้เราไป
โอเค
train ให้ค่ะ
นะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน 2 Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร thaiherbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า HD คมชัดสูง OP Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งและงานหนังทำมือแสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับติดต่อออกรายการได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอนะครับ อ่ะหลักสูตรของคุณนะครับสปาของคุณชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า
Centre de FormationTerrazenspa Paris France ค่ะ
ไปดูภาพกันนะครับขอออกเสียงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เชิญฮะ
Centre de Formation Terrazenspa Paris France
หรือ
เป็นโรงเรียนสอนสปาสถาบันสปาความงาม
ครับ
สถาบันสปาความงามจากปารีสฝรั่งเศสเทราเซนค่ะ
โอเคนะครับ ความเป็นสปาความงามที่นำวิชาหลักสูตรความรู้มาจากฝรั่งเศสเนี่ยตรงจุดไหนฮะที่เป็นฝรั่งเศส
มาตรฐาน มืออาชีพที่เราอยากเอามาสอน
ครับ
แล้วก็ลักษณะของวัสดุวัตถุดิบที่เราใช้ก็คือเป็นธรรมชาติส่วนผสมทุกอย่างเป็นธรรมชาติเพราะว่าปารีสที่ปารีสเนี่ยสปาต่างๆเนี่ยก็คือสปาที่ luxury spa จริงๆอ่ะก็คือจะใช้ธรรมชาติหมดเลยค่ะ
ครับ
ซึ่ง จริงๆแล้วคนเรากลับมาสนใจในเรื่องธรรมชาติกันมากขึ้น
ครับ
อือหือ
พูดถึงในภาพนิดนึงคืออะไรครับ
จะเป็นตัวครีมที่เราทำมาใช้ในสปาค่ะ
คือเราสอนการทำครีมนี้ด้วย
สอนวิธีทำด้วยค่ะก็คือสมมุติ
นะครับ
ตัว Product ต่างๆเนี่ยเราจะสอนมีมาสก์มี
ครับ
scrub มี เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด
ราคาหลักสูตร เท่าไหร่ฮะแล้วก็ใช้ระยะเวลาเรียนนานแค่ไหน
อยู่ที่กี่วันแต่ละเขาเรียกว่าไงคะ แต่ละคอร์สแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่าเราจะจัดยังไงก็คือเรามีลูกค้าทั้งให้ train ส่วนตัวที่สปาสถาบัน
ครับ
ที่สปาของตัวเอง
โอเคคือเราไป train ได้ถึงที่
ได้ด้วยก็คือเป็น consult
กับมาเรียนรวมกันที่เราจัดไว้ให้
หรือไม่เราก็จะจัดเป็นทีมเวิร์กช็อปของเราเองแล้วใครสนใจคนทั่วไปอยากจะมาเรียนก็ได้ค่ะ
อืมโอเค ครับราคามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะต้องขออนุญาตเรียนถามซ้ำอีกที
อย่างสมมุติยกตัวอย่างอย่างทรีทเมนต์หน้า5วัน
ครับ
ก็15,000สมมุติทำครีม5วัน
ครับ
ก็13,000 แต่ถ้าทำแว็กซ์วิธีทำแว็กซ์แล้วก็วิธีแว็กซ์
ครับ ฮะ
ให้เป็น
ครับ
15,000อันนี้มันจะรวมแล้ว15วันเราคิด39,000ค่ะ
ครับ ผู้เรียนเนี่ยต้องนำอุปกรณ์
ไม่ต้องเลยค่ะเราเตรียมให้หมดเลยค่ะ
วัตถุดิบอะไรมาไหม มาตัวเปล่าเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้รวมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมมาแต่ตัวค่ะ
ครับผู้สอนนะฮะ
ครูสอนก็จะเป็นคุณครูจากฝรั่งเศสบินมาสอนตามโปรแกรมที่เราจัดขึ้นค่ะ
ครับ ภาษาที่เขาใช้
เป็นภาษาฝรั่งเศสแต่เราแปลให้ได้ค่ะแล้วก็มีคุณครูที่เป็นพูดภาษาไทยได้ค่ะเป็น
ครับบันทึกเทปในระหว่างการเรียนได้ไหมอันนี้ถามจริงๆสมมติจำไม่ได้อะไปเรียนแล้วจำไม่ได้อะ
เอ่ อ นักเรียนทำได้ค่ะถ้าเป็นนักเรียน
อ๋อครับ
ถ้าเป็นนักเรียน
นะฮะก็
ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับ ลองทำ research ในตลาดแล้วเนี่ยนะครับมีหลักสูตรจากฝรั่งเศสนี่มาสอนในประเทศไทยของเรานี่มากน้อยแค่ไหนครับ
เออ เรายังไม่เห็นนะคะหรือเรายังไม่ได้ดูก็เราไม่ทราบแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรามีความตั้งใจว่า
อืม นะ โอเค
เราอยากจะมาเพราะว่ามันน่าจะมีส่วนในการพัฒนาบ้านเราได้
งั้นเดี๋ยวเชิญชมภาพนะ
OTOP Bestseller SME Millionaire present Terrazenspa.
ดูภาพครับ
If you want to join a spa business, we have a professional consultant here, Terrasen, with their standard from Paris. You will get a useful knowledge from the workshop course. Kindly contact Terrazenspa by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าผมเข้าใจแบบนี้ถูกต้องไหมครับว่าทางด้านของท่านเนี่ยนะครับคุณอุทัยวันเนี่ยไปฝรั่งเศสแล้วก็มีพบกับครูหรือผู้ที่รู้ในเรื่องของศาสตร์ด้านนี้ก็เลยเกิดความสนใจว่าสามารถนำมาต่อยอดธุรกิจได้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็สปาในไทยก็บูม
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
คนสนใจมากเพราะฉะนั้นการนำองค์ความรู้นี้มาก็น่าจะทำเป็นคอร์สหลักสูตรที่น่าสนใจได้
ต้อง ถูกต้องค่ะ
ขอบพระคุณมากคุณอุทัยวันคิมประสูตรจากสถาบันสอนสปาความงามอย่างมืออาชีพชื่อว่า
Centre de FormationTerrazenspa France ค่ะปารีส
โอ้โหครับผมไม่สามารถพูดได้คุณผู้ชมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ฮะเอาเป็นว่าไปตามหากันนะครับตามเบอร์โทรนี้แล้วก็
ค่ะ
Facebook นี้ OTOPขายดีSME ขายรวยครับ
รวยค่ะ